ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝาก สนับสนุนโดย น้ำมันปาล์มหยก
เอาละครับยังอยู่กับคุณสมคิด ลวางกูรเจ้าของฉายาวลีกวนตาวาจากวนตีนขอโทษนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
เขาบอกคุณอย่างนั้นจริงๆอ่ะคุณนุ้ยเจิญ
อ่ะ อยากรู้เลยค่ะว่าทุกคนย่อมมีเป้าหมายค่ะคุณสมคิดคะแต่ว่าทำไมเราไปไม่ถึงเป้าหมายของเราสักทีคะ
ครับ เพราะว่าเราไม่มีวินัยครับพอเราตั้งเป้าหมายเสร็จเนี่ยทำไปสักพักหนึ่งแล้วเราละสายตาจากเป้าหมาย
ค่ะ
นะฮะเขาบอกว่าณเวลาเราตั้งเป้าหมายเนี่ยณจุดที่เรายืนอยู่เดินไปสู่เป้าหมายเนี่ยสองข้างทางเนี่ยมันจะมีสิ่งยั่วยุและสิ่งล่อใจเต็มไปหมดเลย
อ่า ค่ะ
คนที่มีวินัยจะเดินจาก จุดที่ยืนอยู่ไปสู่เป้าหมายโดยไม่แวะสองข้างทางแต่คนที่ไม่มีวินัยเนี่ยพอเจอสิ่งยั่วยุสิ่งล่อใจสองข้างทางจะแวะสิ่งยั่วยุสิ่งล่อใจสองข้างทางมันทำให้ไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วเป้าหมายไม่สำเร็จ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วไม่ประสบความสำเร็จคุณไม่มีวินัยอย่างรุนแรง
วาย
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ก็คือต้องมีวินัยล่ะ
ต้องมีวินัยต้องตรงดิ่งไปสู่เป้าหมายเจอสิ่งยั่วยุสิ่งล่อใจต้องไม่แวะสองข้างทางเด็ดขาด
ค่ะ เอาล่ะคราวนี้
เอาอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นนักเขียนด้วยนักเขียน
ใช่แล้ว
ในมือมานี้ฮะแบบนี้
เป็นทั้งผู้บริหารเป็นนักเขียนเป็นนักพูดด้วยนะคะ
ฮะ นี่นะฮะที่อยู่ในนี้
แล้วบอกว่าจะเป็นคนปั้นคนประสบความสำเร็จปั้นคนจนให้เป็นเศรษฐีด้วย
ครับ
คือทำคุณยึดหมายถึงสมมติวันหนึ่งอย่างคนจนๆอยากจะเป็นเศรษฐีขึ้นมาคุณบอกเราสามารถทำได้
ตรงนี้ยังไงบ้างคะ ช่วยได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ทำได้ยังไง
คือถ้าเขาเอาจริงเนี่ยนะครับคือเราเคยได้ยินเรื่อง branding นะ
อ่า
รู้จัก
ฮะ branding เนี่ยมันจะทำให้คนธรรมดาเนี่ยกลายเป็นคนมีแบรนด์
ค่ะ
พอมีแบรนด์ปุ๊บแบรนด์มันจะ generate เงินนะฮะอย่างกับผมเช่นสมมติว่าสมัยก่อนเนี่ยนะผมเอานักพูดธรรมดาเนี่ยนะฮะที่มีรายได้จากการพูดวันหนึ่งประมาณ 6,600 บาท 1,800 บาท
ค่ะ ค่ะ
มาสร้างแบรนด์แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จเป็นนักพูดเบอร์หนึ่งประเทศไทยนะผมปั้นมา3คน1พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาจำได้ไหมที่พูดเรื่องธรรมะแล้วคนร้องไห้กันทั้งประเทศหัวโลนๆนะครับแล้วก็คนที่2หมอสุกมลวิภาวีพลกุลที่ในรายการชูรักชูรส
คุณพัน อ๋อ
อ๋อ
นะแล้วก็ทนาย2คน ทนายวันชัยทนายประมาณ
ฮะ
อ๋อนั่นเหรอฮะ
นั่นแหละครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
นั่นเป็นเด็กปั้นคุณเหรอฮะ
ผมเดิมเนี่ยเขาเป็นนักพูดทอล์กโชว์แต่ว่าไม่ดังผมเอามาสร้างแบรนด์แล้วก็โอ้โหดังระเบิดเถิดเทิง
แล้วเราจะมี branding ตัวเองได้ยังไงคะ
สร้างบุคลิกให้เขาเรียกเอกลักษณ์สร้างเอกลักษณ์ของตัวเองให้แตกต่างไม่เหมือนใคร
ค่ะ
เมื่อเพลงขึ้นมาเวลาจะหมดครับต้องถามต่อไปว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคืออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายของผมครั้งต่อไปนะเดลคาร์เนกี้เนี่ยเวลาบอกว่าพอตั้งเป้าหมายครั้งแรกเสร็จให้ตั้งครั้งที่2 ครั้งที่ 2ต้องใหญ่กว่าเดิม10เท่าครั้งที่2เสร็จต้องตั้งครั้งที่3ครั้งที่3ต้องใหญ่กว่าเดิม10เท่าเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งที่1
อ๋อค่ะ
1ล้านครั้งที่2 10ล้าน
ค่ะ
นะฮะครั้งที่2เนี่ยจบไปแล้วนะจากการทำหนังสือ
ครั้งที่สาม
ได้เงินละ10 ล้านละ
ครับแล้วครั้งที่3ก็100 ล้าน
อ้าวแล้วแฟนแค่เป็นแฟนนางงามต้องสามคนด้วยไหมคะ
<laughs> เป้าที่1จบไปแล้วครับแฟนนางงามจบไปแล้ว
ค่ะ
ได้ไปแล้ว
นะ
จบ
ใน
ฮะครั้ง
ไปแล้วได้แล้ว
ที่สุดคุณก็ได้มาขอสั้นๆสักนิดหนึ่งว่าถ้าสมมติคนกำลังมีปัญหาอยู่อยากจะรวย
อยากจะรวยอยากจะประสบความ
ต้อง
นะ
สำเร็จ
ทำยังไง
ตั้งเป้าหมายครับ ตั้งเป้าหมายว่าคุณจะรวยเท่าไหร่นะฮะอีก10 ปีข้างหน้าจะรวย10 ล้านแล้วก็หาวิธีทำยังไงจะให้ได้เงิน10 ล้านภายใน10
ครับ
ปี
ท่านผู้ชมฮะรายการเราไม่สามารถนำเสนอได้หมดด้วยเวลานะครับวันนี้เราขอแจกอันนี้เลยกันครับเข็มทิศการสร้างชีวิตเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสแล้วก็ดับทุกข์ด้วยรอยยิ้มเราแจกกัน20เล่มถูกต้องไหมฮะ20 เล่มเดี๋ยวเราส่งไปท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณจริงคุณสมคิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลวางกูรนะฮะที่มาให้แง่คิดดีๆกับเรากลับมาพบกันใหม่กับบอก90นะครับพรุ่งนี้เป็นบอก9ทุกทิศแต่วันนี้ขอบคุณคุณสมคิดจริงๆ
ระวังกูล ใช่ ขอบคุณคุณสมคิดค่ะขอบคุณค่
ที่ให้อะไรเราได้เยอะเหมือนกันนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
เอาละครับเวลาหมดแล้วฮะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ